เสียการครองบอล
สบิสเซอร์
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
ลาเซน
เป็นลูกยิงที่คมกริบทำประตูได้ โอกาสมาถึงแล้ว ทำประตูได้
จอเตเซรา ดิยุฟ
เขาวิ่งทะลุลายเลยถูกจับล้ำหน้า
ปักจีซุง วินิซิอุส
ยัดเข้าไปได้เลย เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากดียุบโอ้โหยิงลูกนี้โอ้โหโอกาสได้ เปิดบอลได้อยากยิงได้เฉียบขาดรอดแล้วหยุดดีมาก
กระข่าว วาเวเด
คืนบอลให้กับเพื่อน โอกาสมาถึงแล้วเป็นการพยายามยิงที่ดีแต่ว่าจะ
ดิยุฟ
ทำท่าจะเปิดบอลโอ้อ้าวเสา
วิลเลียมคาวาโย
โอ้เขาผ่านไปแล้ว ต้องทำประตูที่3วันนี้
จอเตเซรา ดิยุฟ
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม